สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน
map กูยังไม่โหลดเลย
กันเลยนะฮะ ก็วันนี้ก็จะมา เล่นเซิร์ฟนะฮะ Hunger Game นะฮะ
Survival Kit
นั่นแหละ <laughs> Survival Game นะ ฮะในเซิร์ฟ
What the fuck
Lightboat นะครับผม แล้วก็มีทีมงานมาเล่นด้วยอีกแล้วนะคุณตังคุง Channel นะฮะ
ตอนนี้เสียงพังกูเสียงกูพังหมดเลย
<laughs> นะครับก็เดี๋ยวต้องรอพี่ตังคุงก่อนนะฮะ
รอเฮียอะไรแบบไม่โหลด ไม่อยู่ตรงเนี้ยกู login มาประมาณ
<laughs>
กี่นาทีวะ มึงเห็นกูอยู่ตรงไหน
โอเคนะฮะ ก็ชื่อผมที่เล่นในเซิร์ฟนี่ฮะ -QSZWSX นะฮะก็ ใครที่เจอผมก็ฝากทักทายกันด้วยนะฮะ แต่ว่า skin ที่ใช้เล่นในเซิร์ฟของผมจะเป็น skin นี้นะฮะ
เออเน็ตมันก็ดีนี่หว่าทำไม map ไม่โหลดวะ What the fuck
นั่นดิ
What the fuck
แล้ว อ้าวว่าไง
Ew อพีมึงเห็นกูอยู่ตรงไหนเนี่ย
โหเจอคนไทย
มึงเห็นกูอยู่ตรงไหน
ผมยังไม่เห็นพี่เลยครับ
เออกูลอยอยู่เนี่ยกู login แล้วนะ
ไหนอะ
What the fuck ลองดูที่ลอยๆอยู่ดิ
ไม่เห็นจะมีเลย
มีนั่นไงอาวุธกู
อ๋อนั่นไงนั่นไง
ทำไม
<laughs> โอเคเดี๋ยว
Why motherfucker
Hunger Game โอเคไปทางนู้นเอา
งั้นมึง เล่นคนเดียว <coughs> ก็ได้
เอ้ยจะดีอะผมต้องมีทีมงานไปเล่นด้วยถึงจะนุกแน่จะได้มีธงมีทีมกัน
เดี๋ยว กูส่งทีมงานไปรับไม่ต้องห่วง
ส่งทีมงานไปรับ ก็วันนี้นะพี่ไมกี้ไม่อยู่นะฮะไม่ได้มาโอ้ย
จริงๆคือไม่ค่อยอยากให้มันมาด้วย
แม่งผลักกูกระเด็นเลย <laughs> คือแม่งมาแล้วป่วนทุกที่เลยนะฮะแต่ว่า
แมปเละไอ้เหี้ย
<laughs> คือก็ต้องปวดหัวไปตามๆกันนะฮะ โอ้โหบอกเลยว่า SG Halloween นี่แบบ
เดี๋ยวแม่งมาดูน้อยใจ
สวยชิบหาย <laughs> ก็เขาก็คงจะรู้นะว่าเราพูดเล่นๆนะฮะแต่ความจริงก็ไม่ได้พูดเล่นนะ
ร้องไห้ขี้เมือกผม
<laughs> ขี้เมือกบอก โอ้เครียดกันเลยทีเดียว
ค้างกันเลยทีเดียว
โอเคนี่ก็คนไทยนะฮะจะจำไว้นะฮะ
สตีฟ เฮ้ยทำไมชื่อว่าสตีฟวะ
สตีฟ คือพี่เปลี่ยนชื่อไม่เป็นเหรอครับอ๋อหรือพี่อยากแบบ คือเขาอาจจะเป็นแบบชอบอะไรที่แบบ ลิ้นพัน <laughs> ลิ้นพันกันคือก็อาจจะชอบอะไรที่แบบ basic basic ก็ได้นะฮะ
คือมึงเล่นไปเลยเถอะมัน
โอเค
ไม่มีโอกาสต้องรอแล้ว
งั้น ก็เดี๋ยว
ไม่มีอันไหนเปิดเลย
ระหว่างรอนี่ ผมก็จะเล่นไปก่อนแล้วกันว่าแต่
ไม่มีอันไหนเปิดเลย
<laughs> ไม่มีอันไหนเปิดเลยโอเค
ถือว่ากูมาพากแล้วกัน
ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เข้าห้องเอ้ยไม่ต้องตัดแล้วเย่ ไปเข้า โอ้โหด่านนี้
ปิด Wi-Fi แป๊บ
ไม่ ปิดไฟนี่ผมร้องไห้หนักมากเลยขอบอก
เค
โอเคนะฮะก็โอ้โหมี skin ลุงพี
ไอ้เหี้ยคื
มี skin ลุงพีด้วย
อบอกว่าเน็ตก็เน็ตกูแท้ๆทำไมมึงเสือกเล่นลื่นชิบหายเลยสัส
อาจจะเป็นว่าเครื่องผมมันดีเกินไปอะไรประมาณนั้นก็ได้นะฮะ
จะดีเกินไปแล้วเลิกกันเถอะ
ว่าแต่ลุงพี
ลุงพี
คือแบบ
่ แล้วชื่อแบบคนบ้านๆรู้เลยว่าเป็นคนไทย
แล้ว นั่นดิ ผมนี่เครียดกันเลยทีเดียว
SG นี่คนไทยไปแพร่ระบาด
นั่นดิอันนี้ผมแบบอุตส่าห์หนีมาอยู่ที่แบบ ST ที่แบบคาดว่าไม่ค่อยมันจะมีคนไทยแล้วมันยังมีอีกนะเนี่ย ST 77นะที่ผมจะเล่นประจำนะใครเจอก็ฝากทักทายกันด้วยล่ะนะฮะ
ส่วนผมเล่น SG ธรรมดาเลยนะฮะ SG โง่ๆ basic basic
ประมาณนั้นเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวโดดหาลุงพี่ก่อนโอ้โห ไทยกดหนึ่ง กูไม่กดดีกว่านะฮะ กดทีไรแม่งชวนเข้ากลุ่มทุกทีเลยนะฮะชวนเข้าพวก
ตอนสุดท้ายมันก็ เละนะฮะ
ประมาณนั้นนะฮะแบบ
กูเจอบ่อยนะฮะคนไทยไม่ฆ่ากัน
คนไทยไม่ฆ่าคันว่าถึงได้นัดปุ๊บแม่ง
ไอชิบหาย
บอกเลยว่า คือจะเล่นเซิร์ฟนี่ต้อง ใช้คำสุภาษิตว่าเอาตัวรอดเป็นยอดคนนะฮะ
คือ จะถามในระหว่างที่รอแป๊บหนึ่งคือมีใครแบบเคยแบบเข้า deathmatch แล้วแบบว่า ยังไง เคยแบบว่าเข้า deathmatch ปุ๊บแล้วเน็ตหลุดเงี้ยออกกระเด็นออกจากเซิร์ฟอะไรเงี้ยเคยไหม ผมนี่อย่างบ่อยอ่ะ พอเข้า deathmatch ปุ๊บค้างแล้วก็หลุดออกจากเกมไปเลยพอเข้ามาอีกที ผมก็ได้สิ่งของที่ถือว่าเป็นผู้ชนะสักพักหนึ่งสิ่งของนั้นมันก็บินหายไปจากมือได้ไงก็ไม่รู้คนที่โคตรงงเลย เฮ้ยเราแล้วปวดหัว ไมเกรนแดง
เฮ้ย เหลืออีก1 นาทีนะฮะโอเค ก็เพื่อไม่เสียเวลาตัดไปก่อนละกันนะฮะโอเคแล้วก็ไปเจอกันตอนที่เริ่มนะฮะโอเค ที่ 2 1 ไป เฮ้ยกดดิ โอ้โหของเก็บจังหวะนี้ต้องเก็บนะเอ้ยขวานเหล็กเก็บ ฟืบของหมดไป โอเค พยายามไปทางที่ไม่ค่อยจะมีคน นะฮะเดี๋ยวเราจะโดนกิวเอาได้ง่ายๆ
ขันมาแม่งมีเป็น10 คนเลย
โอเคเราจะพยายามตามคนนั้นไป
เฮ้ย เดี๋ยวแมปนี้มันคุ้นๆนะ นี่ไงแมปนี้
ฆ่าได้ยัง ฆ่าได้ผมก็เปิดเลยแล้วกันนะฮะ
เปิดแล้วเอ้ยผู้หญิงนี่ว่าไอ้
เฮ้ย เมื่อกี้มีหีบด้วย
หน้าตัว ไอ้หน้าตัวเมีย
โดดโดดฆ่ามันกิว จังหวะนี้เราต้องไล่กิวนะฮะ
กิว ไอ้สัตว์กิว
ฆ่ามันสิวะ
เน็ตกาก
มันตายยากจังเนี่ยอื้ออื้อ
เน็ตใครวะคน
ขี้ปิ้น
ตายหาแล้วเอ้ยดูผู้ข้างบนอ่ะมันจะเป็นรูปหน้าโคตรสวยโคตรชอบเลย
เหรอ
เฟเวอร์แลสไม่ทันละไอ้เหี้ย เฟเวอร์แลส
เอ้ยคืออ๋อช่างเถอะ โอเคผมรู้สึกว่าเมื่อกี้ตรงนี้นี่มีหีบอยู่นะฮะ เดี๋ยวนี่ไง โอ้ยธนู ถังเอาไปรองเท้า นี่เก็บไว้ ปึ๊บโอเค โอเคเขาอยู่ตรงนู้นกัน เราจะพยายามไปที่ที่ไม่มีคนนะฮะ เพราะว่า พอมีคนทีไรนี่บอกเลยว่าโอ้โหจะหีบสองหีบรวด เกาะโซ่เหล็ก อาหารนี่คุยอาหารเต็มเลย นะฮะจัดว่าแจ่ม
นะฮะก็เห็นอาหารในช่องนี้แล้วก็อย่าลืมไปดูรีวิวอาหารกระป๋องในช่องผมนะฮะเฮ้ยทำไมไม่เอาขวานเหล็กมา
โอเคของที่ ขวานเหล็กก็มี
มึงเอา เมื่อกี้มึงหยิบ
ก็นี่ไงขวานเหล็ก
อ้าวเมื่อกี้กูเห็นมึงหยิบฝานทอง ฝานขวานโอ้ย
โอเคปึ๊บปึ๊บโอเค
เฮ้ย
มีธนูแต่ไม่มีลูกธนูให้
อยากรอ
โอเคตอนนี้เราก็พอจะมีของเยอะแล้วประตูเปิดแสดงว่า
จากนั้นนะครับพี่โอมเราก็ได้ขุดทองแล้ว
<laughs> ขุดทอง โอเคผมคิดว่ามันต้องมีคนมาที่นี่แล้ว โอเคพยายามนั่งนะฮะ
จากนั้นก็ จะไปเจอกันที่ห้องน้ำชาย
ถุยดิ ห้องน้ำชายไม่ใช่อาเบะพี่ โอเคนะฮะเราต้องพยายามกดนั่งเข้าไว้
ก็อาเบะก็คือมึงไง
นะฮะ fuck
Fuck
โอเค
Fuck
นะฮะก็พยายามกดนั่งนะฮะเวลาเล่นในเซิร์ฟ
Fuck you for the ad
เพื่อที่คนอื่นจะไม่เห็นเรานั่นเอง
เห็นดิ
เห็นแต่ไม่เห็นชื่อไง เฮ้ยคุยกันไปสักแล้วปวดหัวนะฮะ
อันนี้มันอะไรวะ
กี่นาทีแล้วโอ้ย8 นาทีแป๊บเดียว8 นาทีแล้ว คือผมจะพยายาม
ให้คลิปมันน้อยกว่า10 นาที
นะครับ
แต่ก็คงไม่ทัน
<laughs> มากสุดก็เอาสัก15 นาทีนะครับผม
เพราะว่าไฟล์มันใหญ่มากนะครับมันยิ่งใหญ่
เพราะว่า 12 วิ2 เมกเครียดกันเลยทีเดียวนะฮะ
ไฟล์มันยิ่งใหญ่
โปรแกรมโมบิซินนี่โมบิ
โมบิเซน
เซน <laughs> โปรแกรมโมบิเซนนี่บอกเลยว่าแบบแม่ง
ใครเถียงกูว่าเป็นโมบายเซนหรือโมบายซินนี่กูตบหัวหักเลย
คือแม่ง
ไอสัตว์กูเคยเรียนมาที่อังกฤษไอ้เหี้ยกูเคยไปอังกฤษมาก่อนจะเถียงกูไหมล่ะไอสัตว์
เฮ้ยเราเจอคนแล้วเอาเฮ้ยแม่ง
กูพูด
มันไปไหนแล้ว
กูเก่งอังกฤษขนาดขอกะหรี่เย็ดได้
นั่น
ไอ้เหี้ยอย่าลืมเซ็นเซอร์ด้วย
ว้าว ไม่ฮะผมเซ็นเซอร์ไม่เป็นบอกเลย
ห่วย
เดี๋ยว
เหี้ย
คนเอากู
มันอยู่ฝั่งนู้น ไอ้เฟล
เฮ้ยออกยากเอาไม่ออกยากชิบหาย
ไอ้เฟล
ก็คลิปนึงนี่ผมจะพยายามเอาให้มัน
น้อยๆหน่อย
ใช่ฮะประมาณ15 นาทีเต็มที่นะฮะเพราะว่า ก็อย่างที่รู้กันว่าแม่งโคตรกินพื้นที่โอเคเราเจอคนแล้วเราจะกดนั่งเราก็ย่องๆไป
เต็มขี้ มันไปทางโน้น
ไม่ต้องแล้วล่ะวิ่งไปเลยดีกว่าแล้วค่อยย่อง
เขาบอกว่า PVP ที่ดีที่สุดต้องเผชิญ
ไปเชิญครับไปเชิญ
หน้าเลย
เฮ้ยเฮ้ยกดนั่ง
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะมันทำอะไรอยู่ในรถ
มันต้องบอกว่า
มันมาแล้วอุ้ย
จังหวะนี้ฟันฟัน
อุ้ยอุ้ยฟันไม่ได้โดนเลย
เอ้ย
อ้าวมันคิดว่าอ้าวเอ้ยมันไม่มีอาวุธเว้ย
อ้าวอย่างนี้ก็เสร็จผมสิครับ
ไม่ใช่แม่งหันมาดาบเพชรไอ้สัส
ผมนี่อึ้งเลยเฮ้ย
อ้าวเดินติดรถ
ติดรถ โง่ชิบหายเลยด่าตัวเอง <laughs> หล่อปะล่ะ มึงหลอกกูด้วย
ตกลงมึงจะโง่หรือมึง
เฮ้ยเดี๋ยว
ตกลงมึงจะโง่หรือมึงจะหล่อเลย
มึงหลอกกูด้วยดิ
ไม่หล่อ ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่อง
Assassin ผมนี่เป็น assassin เลย
assassin เลยดิ
จะมีคนมาแจม
ซิน assassin เฮ้ยเฮ้ยมีคนตามหลังเอ้ย
ฟัน
ฟันแล้วทิ้ง
เก็บแล้วเก็บไอ้นู่นก่อนดีกว่าอ้าว
อ้าวไปไหนแล้ว
หาย มันหายไปไหนวะ
หายทั้งคู่โอ้อยู่นู่น
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าข้างหน้า map ไม่โหลด
โอ้โห
อู้อู้
คนเต็มเลย
แล้ว map ไม่โหลดด้วย
แบบกำลังโหลดโอ้ โห
What the fuck
what the fuck
ชัดเลยนะฮะจังหวะนี้มึงมาเป็นกลุ่มกันเลยทีเดียว
ทีมแน่นอน
เอาเด้
คนไทยเนี่ยรู้เลย
เอาเด้ คนไทยนี่มันเกลียดแบบเนี้ยผมถึงแบบ
What the fuck
มาไขว้กันเลยมาเอาเด้เอาเด้เอาเด้
มันมีดาบทอง
ดาบเข้ามา
กากพอๆกับดาบไม้แล้วดูใส่ชุด
จะขุดทองเหรอขุดทองเหรอ
เกราะโซ่ เฮ้ยมัน PVP เก่งเว้ยแต่มันชอบยืนอยู่เฉย
เอาไงอ่ะ ไขว้ดิ
ๆเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆหลอดอาหารมึง
โอ้โหแม่งเอ็ดดาบ enchant มึงโกงแน่นอนเลยเนี่ย
แฮก
โอ้โห
ไอ้เชี่ยมันตีทีหลอดอาหารมันฟรวบไปเลย
อาหารกูนี่ลบหัวเอ้ย
เอ้ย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  what the fuck
ชิบหายละ โอ้โห เอาแพ้นะ
ตาย
งานนี้ ปิ้นอย่างเดียว
ว่าย ใส่ปิ่น
โอ้
what the fuck
ก็คงจะเห็นความเกรียนของคนไทยกันแล้ว
hacker killer by hacker พ่อมึงตาย
นะครับผม โอเค นะฮะก็เกิดอาการชักกระตุก โอเคนะฮะก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ คร่าวๆนะฮะก็มา
ไม่มีกลับนะฮะเขา what the fuck
ก็ คร่าวๆแล้ว อะไรของมันวะเนี่ยโอเคนะฮะวันนี้ก็มา รีวิวคร่าวๆนะฮะเพราะว่าก็ ก็อย่างที่บอกไปนะฮะคือมันกินพื้นที่ก็ต้อง
หมุนติว What the fuck
ทำให้ <laughs> คลิปมัน
<laughs>
ก็ต้องทำให้คลิปมันสั้นๆเอาไว้ก่อนนะฮะโอเคก็ คือจะบอกคนไทยว่าคือคุณจะเล่นอย่างนี้เลยนะฮะเล่นเป็นทีมนี่มันไม่ดีเลยนะฮะแล้วก็แฮกด้วย
แฮก
นะฮะเพราะว่าผมคิดว่าในเซิร์ฟ SG นี่มันคงไม่มีให้ enchant กันหรอกฮะ โอเคก็ขอฝากไว้นะสำหรับคนที่ชอบเล่นเซิร์ฟนะฮะก็ เป็นทีมนี่มันเป็นอะไรที่เกรียนมากนะฮะแล้วก็จะทำให้คนอื่นเสียอารมณ์ด้วย นะฮะโอเคก็สำหรับวันนี้นะฮะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะถ้าติดใจก็กด Subscribe หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะฮะโอเค
ติดไต แล้วก็อย่าลืมsubscribe ช่องTunGKung Channel นะฮะก็เป็นหุ้นส่วนกันนะฮะสองช่องนี้นะฮะ
โอเคนะฮะก็เดี๋ยวchannel พี่ตังนี่เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
KUY.